สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ประจำเดือนมกราคมนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของความแข็งแกร่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ ตัวเลขตลาดแรงงานที่ออกมาดีครับทำให้นักลงทุนมีการลดการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมประจำเดือนมีนาคมลงนะครับ ภาพดังกล่าวเป็นปัจจัยไปกระตุ้นให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรมีสัญญาณของการขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ ทางนี้เนี่ยทองคำในวันศุกร์จึงร่วงหรือปรับตัวลงประมาณ 15 เหรียญนะครับ ปิดไประดับ 2,000 กับ 39 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง จากประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลครับ มีการออกมากล่าวถ้อยแถลง ส่งสัญญาณแสดงถึงท่าทีที่ว่าเฟดจะยังคงไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับ ท่าทีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่ส่งผลให้ทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ถูกกดดันหรือกลับมาเคลื่อนไหวในแดนลบครับ ประกอบกับในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขดัชนี PMI ภาคบริการในฝั่งจีนนะครับ มีสัญญาณออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์รวมทั้งความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่อาจเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือเศรษฐกิจถดถอย จึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ไปดันให้หยวนอ่อนค่าลงและหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และสร้างความวิตกกังวลว่าคนจีนอาจจะซื้อทองคำน้อยลงนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์ยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวหรือเป็นการปรับฐานลงต่อครับ อย่างไรก็ดีทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามีรายงานข่าวออกมาว่าในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางสหรัฐเองมีการโจมตีในส่วนของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในตะวันออกกลางนะครับ ทางนี้เนี่ยสหรัฐมีการจับมือกับอังกฤษ มีการมุ่งเป้าโจมตีไปยังกลุ่มผู้ก่อการร้ายในตะวันออกกลาง อย่างเช่นกลุ่มกบฏฮูตีที่มีฐานที่มั่นในซีเรียแล้วก็ในอิรักนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยกองกำลังทางการทหารของสหรัฐถูกโจมตีจากกองกำลังกลุ่มดังกล่าว อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและสหรัฐจับมือกับอังกฤษในการโจมตีกลุ่มดังกล่าวแต่ประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศก็ยังไม่ได้ขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยประเมินครับว่าการที่สหรัฐเองเป็นการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายที่แฝงตัวอยู่ในอิรักหรืออยู่ในซีเรียและเป็นการคาดการณ์ว่ากลุ่มดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับก็ไม่น่าจะทำให้ประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับหรือพูดง่ายๆนะครับว่าสหรัฐเองก็เลี่ยงที่จะไปโจมตีกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนในซีเรียและในอิรักไม่กล้าโจมตีอิหร่านโดยตรงครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นจากความตึงเครียดระหว่างประเทศในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นี้สามารถเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ครับประกอบกับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางพลิกไปพลิกมานะครับจะเห็นได้จากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีการคุยกันเกี่ยวกับการยุติสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับฮามาสโดยเหมือนว่าจะมีสัญญาณหยุดยิงหรือสัญญาณสงบศึกแล้วก็อาจจะมีการเห็นในส่วนของกลุ่มฮามาสมีการปล่อยตัวประกันที่เป็นชาวอิสราเอลออกมานะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำยังไม่ได้ไล่ซื้อหรือดันให้ราคาทองคำทะยานหรือมีการปรับตัวขึ้นไปแม้ว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางโดยเฉพาะสหรัฐมีการโจมตีเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ในตะวันออกกลางก็เลยทำให้นักลงทุนยังคงเฝ้าระวังและก็ยังคงจับตาดูท่าทีและก็สัญญาณดังกล่าวเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะสั้นเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทองคำในช่วงสั้นจะถูกกดดันหรือถูกชี้นำจากประเด็นทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนจากทิศทางการที่เฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับดังนั้นในช่วงนี้จึงอยากแนะนำให้จับตาดูสถานการณ์ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐและก็การเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งจีนรวมทั้งทิศทางดอลลาร์สหรัฐและก็ทิศทางค่าเงินหยวนของจีนด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของวันจันทร์นี้นะครับสหรัฐเองจะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคบริการ ประจำเดือนมกราคมแล้วก็ตัวเลขชุดดังกล่าวเนี่ยจะมีการเปิดเผยโดยหน่วยงานภาครัฐแล้วก็จาก ISM นะครับรวมทั้งในช่วงของเวลาประมาณ 2:00 นตามเวลาประเทศไทยของคืนวันจันทร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่เฟดคุณราฟาเอลบอตติดออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับในส่วนของวันอังคารนะครับในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ยังมีเจ้าหน้าที่เป็นคุณรอเรสตาเมสเตอร์ผู้ว่าการเฟดนะครับมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์เหมือนกันอยากจะให้จับตาดูท่าทีการแสดงสุนทรพจน์หรือการกล่าวสุนทรพจน์ของเจ้าหน้าที่เฟดท่านดังกล่าวว่าจะมีสัญญาณหรือมีท่าทีสอดคล้องกับประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลที่มีการออกมากล่าวในช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าท่าทีหรือสัญญาณดังกล่าวสอดคล้องกัน เรามองว่าอาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่มากนักนะครับ แต่ว่าท่าทีเกิดมาขัดแย้งหรือว่าสนับสนุนให้เฟดเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ในระยะเวลาอันใกล้ประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวก็จะกลับมาเป็นปัจจัยกระตุ้นหรือหนุนราคาทองคำให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีสัญญาณของการ rebound ได้นะครับ นอกจากนี้ในช่วงวันจันทร์และวันอังคารอยากจะให้จับตาดูแนวโน้มหรือโมเมนตัมท่าทีจากทางการจีนนะครับ หลังจากมีการเปิดเผย PMI ภาคการบริการจากไฉซินในเช้าวันจันทร์ไปแล้วมีสัญญาณของการ drop ตัวหรือต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ รัฐบาลกลางจีนจะมีการส่งสัญญาณหรือมีการออกมาประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในช่วงวันศุกร์นี้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีน ยาวไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ถ้ารัฐบาลกลางจีนเนี่ยออกมาประกาศหรือส่งสัญญาณต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ จะเป็นปัจจัยบวกกระตุ้นให้ราคาทองคำขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องดูนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมากหรือจะน้อยแค่ไหน เพราะหลายครั้งต้องบอกว่าตลาดมีการคาดการณ์หรือมีความหวังว่ารัฐบาลกลางจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา แต่ปรากฏว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว มีการออกมาในระดับจำกัด หรือพูดง่ายๆนะครับ แค่ประคองเศรษฐกิจจีนเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้อัดเงินหรือดันเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ จนเศรษฐกิจมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีสัญญาณของการเติบโตขึ้น ปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้นักลงทุนผิดหวัง การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำก็เป็นไปอย่างจำกัด หรือในบางครั้งเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาน้อยมากๆ จนทำให้นักลงทุนเกิดรูปแบบของความผิดหวังหรือความวิตกกังวล ว่าถ้าออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเล็กขนาดนี้หรือว่าน้อยขนาดนี้ เศรษฐกิจจีนก็อาจจะไปไม่รอดหรืออาจจะชะลอตัวลง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว ก็เลยกลับมาเป็นปัจจัยกดดันหรือส่งผลกระทบเชิงลบต่อราคาทองคำดังนั้นอาจจับตาดูขนาดของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการตอบรับของนักลงทุนว่าจะตอบรับในเชิงบวกหรือเชิงลบต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนถ้ามีการประกาศออกมาจริงนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนครับ YLG ยังมองว่าภาพของการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำยังมีลักษณะหรือรูปแบบของการแกว่งตัวในกรอบขึ้นขึ้นลงลงเป็นฟันปลาสลับกันนะครับ กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยให้ 2,066 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กรอบด้านล่างของทิศทาง sideway ให้บริเวณ 2,000 กับ 1 เหรียญเป็นระดับต่ำสุดของเดือนมกราคมที่ผ่านมาเหมือนกันครับ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับ ให้ดูแนวต้านย่อย 2,049 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้น เป็นไปอย่างจำกัด หรือไม่ผ่าน 2,000 กับ 49 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ มองว่าเป็นแค่ technical rebound หรือการฟื้นตัวกลับในช่วงสั้น อาจจะมีแรงขายสลับกลับลงมามากขึ้น จึงแนะนำครับนักลงทุนที่มีทองคำอยู่ อาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือเปิดสถานะ short ในตัว GO หรือ Go Online นะครับ ให้แนวต้าน 2,049 2,066 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น high หรือเป็นระดับสูงสุดของทองสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนนะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงทยอยลดสถานะขายลง ถ้าราคาไม่หลุดแนวรับ 2,000 กับ 18 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็ 2,000 กับ 1 เหรียญเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนมกราคม ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ลดสถานะขายลงหรือเข้าซื้อคืน หรือใครไม่มีทองคำราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ระดับดังกล่าว สามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับ หรือการดีดตัวกลับของราคาในช่วงสั้นได้นะครับ เพราะถือว่าราคายังแกว่งอยู่ในกรอบ sideway ซื้อที่กรอบด้านล่าง ขายที่กรอบด้านบน หรือขายที่กรอบด้านบน แล้วก็มาซื้อคืนที่กรอบด้านล่างสามารถทำได้ครับ ทางนี้สำหรับทองคำแท่ง 96.5% ของไทยนะครับ มีกรอบแนวต้านด้านบน 34,600 34,900 บาทต่อบาททองคำครับ แล้วก็กรอบแนวรับด้านล่างอยู่ที่ระดับ 34,050 บาท 33,800 บาทต่อบาททองคำครับ ก็ให้ซื้อที่กรอบด้านล่างขายที่กรอบด้านบน หรือขายที่กรอบด้านบน หรือซื้อที่กรอบด้านล่างก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ช่วงนี้นะครับ YLG Bullion International นะครับ เป็นการจับมือกับ AIS หรือว่าบริษัท Advanced Info Service นะครับ เปิดตัว Co-Campaign ผ่านแอปพลิเคชัน GetGo by YLG นะครับ ลูกค้า AIS ที่สมัครผ่านบริการซื้อขายทองคำกับ YLG ผ่านแอปพลิเคชัน GetGo นะครับ รับ AIS Point 3 ต่อนะครับ เพียงแค่กรอกโค้ด YLGAS เท่านั้นนะครับ ไม่เฉพาะลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวเหมือนกัน เพียงแค่กรอกโค้ด YLGAS เท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าใครยังไม่มีแอปพลิเคชัน GetGo by YLG ก็สามารถเข้ามาโหลดแล้วก็รับสิทธิ์จาก AIS Point ไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ